คือสิได้กลับมื้ออื่น
เอ้ากูกลับมื้ออื่นมื้อเรื่องของกูตัว
เออไปกลับมาในรถกู
เอาอีบอกคือ
เออ
มีไปเดียว
ว่าสิกลับวันที่7
กูมี
บ่ที่ 7ที่
ครับผมสิไปบ้านโอ้สิไปบ้านนอก
ไปบ้านลุงอิงกับ แมน
มื้ออื่นสิกลับบ้านก่อน
6 บาท
แมน เออได้สองหัวแหม
เอา
เรียกใส่ว่า
มาแล้วมาแล้วเลยเอา
เรียกว่าตัดไหม
แกไว้ที่หลัง
สร้างสิทธิ์ค่ะ อันศักดิ์สิทธิ์บาร์เบอร์
อันฝนตกโอ้ตัดมือตัดไม่ได้
ตอนได้เครื่องเดียวกันเอาบ่
แย่นเพราะฝนมันเหลี่ยมมันหรอ
มือที่ไป อุบลไป
อันสร้างตัดผมประจำตำแหน่ง
ดูบ้าน
คือแล้วไว้แถวสาบแล้วเหรอ
เอ้า เงินกระจายหมดแล้วเนาะ
ข้าวเดียวไหมเพราะมันหอด
เหลือแต่สิยืมซิดนี่ล่ะ
โอ้ยบ่ยากครับบ่ยากผมพาไปธนาคาร
ต่อไปแล้วอะไรบอกคุณไป
เงินไผ
ฮะ
เงินไผ
บ่รู้
ไปปล้นเอา
เฮ้ย
เมียที่พาไปปล้นที่พาไปธนาคาร
ป๊อปแป๊มมานี่มะ ปิดก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอน สอง มา เมื่อนั้นโคตรหลายบ่ครับ
หลายอยู่ครับก็ประมาณ 3,000
ก็ ขายบัตรก็ได้ประมาณ1,600 ใบ
ได้อยู่ ครับ
โอ้
คูเปอร์
อันขายบัตรหน้างานกับบัตรแข็งนั่นก็ได้ อยู่ครับ200,000อยู่
ผู้จัดการพี่น้อง รับเงิน
มื้อนี้บ่มีงานบ่ครับ บ่ได้ไปงานโอ้ปิดวงแล้วเนาะ
เจ็ดครับ เพราะเหลือแต่วงอันวงแม่ครับ
วงใหญ่
ขอหนามได้ใหญ่
พี่น้องบริการอย่างดี
200,000
จ่ายค่าหมอลำสาวน้อย
คุณแม่สอนเราฟังหนูเป็นแม่บ้านที่เป็นของบ่รู้ว่าเป็นแม่สอน หนูเขาก็เป็นแม่บ้านเพราะว่าเราเฮ็ดตัวแบบชิลๆเลย สบาย มันไม่กินข้าวเอา อันคุณแม่นี่เราเอื้อนกินข้าวดูแท้
40
เอาไปมา
1,000
แม่พ่อได้แบบตกใจไปเลย
ทอนเท่าไหร่เหรอ
ชิลมากเป็นบ้าน
ตัว 72อยู่นี่เนาะ
ครับ
โอเคครบ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปนะ
มือปิดฤดูกาลลำเพลินโชว์บ่พ่อ
แม่น
นี่เป็นปิดฤดูกาลลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง
ฤดูกาลของโชว์ครับ
เพิ่นขายบัตรได้เกือบ สอง
ได้ 200,000
อ๋อขายบัตรได้200,000ค่ะพี่น้อง
โรงเรียนได้ใช่ไหมได้ไหมครับ
บอกโจร่วมบริจาค
มาเรามาถ่ายรูป
มี โจร่วมบริจาคด้วย
อืม
อ๋อบอสร่วมบริจาคนำค่ะพี่น้อง
ถ่ายรูป
แม่นค่ะ
อ่ะเอาแบบนี้เหรอโอเค
ทำหน้าที่ทันทีเลย
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะคะ โอ้งานปิดอันวงละครโซโล่เลย ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ผู้
ผม
ะขอบคุณนะค
จัดการรับ
ขอบคุณครับข
ยอดเรียบร้อย
ะ
อบคุณครับเรียบร้อย
แล้วค่ะพี่น้อง
เจอกัน
ครับ
คุณครูไซส์อะไรคะคุณครูทำไม
วัน
28
หน้าใสจัง
ปิดวง
ปิดวงใหญ่
แมนครับ
เดินรอเจอกันปิดวงใหญ่
คนจะเยอะ
ปิดวงใหญ่เจอกันอีกที
อ๋อปิดวงใหญ่ค่ะหมองเก่าอยู่บ่ค่ะ
ครูไซส์อะไรคะคุณครูทำไมหน้า
แมนค่ะ
อ๋อปิด
ใสจัง
โอ้คุณครูหน้าเมือกตัวนี้สอนแล้วเสียเศร้าพอได้สอนแล้วนะครับนี่
วงใหญ่มือ หมองเก่าเด้อค่ะพี่น้องโรงเรียนบรรยากาศดีมาก
เพิ่งสอน
อัน
ค่ะ
เสร็จ
หนูหน้าแหล่มากเลยคุณครู หนูทาครีมทาก็บอกขาวขึ้นมาสิค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันวันที่ 28
28 ครับ
แสดงว่า 28ก็ปิดตรง
28
ที่เก่า
นั้น
ใช่ครับหนุ่มโจไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คุยกับผอแล้วว่าขอใช้ที่โรงเรียนปิดวงใหญ่
แต่ว่าสนามดีมากเลย
ขอแค่ให้ฝนไม่ตกนะครับ
แน่นครับ
ใช่ค่ะ
ดี
มีหม่องจอดรถบรรยากาศ
อุ้ยวันนั้นนี่แบบ
โชคดี
ก็ดี
ลุ้นมากใช่ค่ะ
มาก แต่บอกมีแต่ลม
ดีแต่ฝนบ่ตกเนาะ
แมน
ขนลุกเบิ่งขนขิ้งลูกพี่น้อง
คนลุกค่ะพี่น้องแบบอุ๊ย
มื้อนั้น ตั้งแต่มื้อนั้นบ่ตกเด้เนาะอัน
แม่นค่ะ
คือแบบตกรอบ
ฝน
มันตกก่อนมันตกก่อนวันหนึ่ง
รอบรอบหมด
วันหนึ่งตกแรง
มาวันหลังมันไม่ตก
ตกทุกวันเลยครับก่อนหน้านั้น
มาก
ตกทุกวัน
ทุกวัน ตกทุกวัน
แสดงของเพิ่นดี
ลุ้นทุกวัน
ของเพิ่นดีอีหลี
พอโจแล้วไปบายอันก็มัน
ใครออกเพิ่นดีครับ
เนี่ย ไข้ออกดีคัก
อืมไข้อ่อนดีค่ะ
พวกหนูยังว่าตายตกแต่
พอไปแก้บนไป
คนก็หลายอยู่เด้คนเต็มอยู่
แท้
เยอะ
คน
ก็
ครับเกือบ 3,000 นั่นแหละขายบัตร
3,000 ได้
รอดูวง
หน้างานได้200,000กว่าบัต
บัด
รแข็งได้80,000กว่าครับบัตรแข็งเขาขายอัน
อืม
ระยะเวลามันหน่อยโพด
เวลามันหน่อยไหมครับ แล้วคนก็
กระชั้นชิดเนาะ
แม่นค่ะ
แบบว่า เดี๋ยวเมืองกอนเดอร์ฝนสิตกบ่เพราะฝนมันตก
อ่า
ตก
ต่อกัน
หน้า
ทุกวัน
หลายวันนะ
ฝนเนาะ
หนูอยู่
ตก
ครับเ
บ้านแพงตกทุกวัน
จริง
พิ่นก็เลยบ่กล้าสิไปซื้อบัตรแข็งบัดนี้คุณครูก็ออกขายตั้งแต่หลังเลิกเรียนจั่งซี้กับวันเสาร์ไหมครับมันบ่ได้มีเวลา
ทีนี้ ทีนี้น่ะ เปิดวงเปิดวงน่ะยังไงคนก็เยอะ
คุณครูจัดเองเลย
ใช่
ๆแม่นค่ะ
จัดการเอง
ครับ
เปิด
วงคนสิหลายบัดนี้
จัดเองห
เปิดวง เปิดวงจัดเลยคนเยอะ
เปิดวงเราดีด้วยค่ะ
าทุนนี่แหละครับไปสร้างประลัมพิธีครับกับจ้างคุณครูอัตราจ้าง
อืม อืม
อ่า
ครับพอดีว่าโรงเรียนบ้านแพงเราจะเป็นเจ้าภาพกีฬาปีนี้ครับแต่ยังไม่มีลานพิธี
อืม
ก็เลย
สุดยอด
ขอคุยกับหนุ่มโจว่าให้มาลงเพื่อโรงเรียนจะได้แบบ ได้เงินมาพัฒนาหน่อยอะไรเงี้ยครับ หนุ่มโจก็ร่วมบริจาค
เพราะว่า บอลแล้วก็เรียนอยู่หันได้เนาะครับ
โรงเรียนไป 100,000 บาท
ค่ะแมนค่ะ
ป้า
นู้
ด 100,000
ค่ะ
บอดบริจาค100,000พี่น้อง
100,000 100,000สุดยอด คอยดูวงใหญ่คนจะเยอะ
ครับ
เยอะมาก
โอ้ยอยากไปซอยเพิ่นได้ปะ
ไปครับ
บริจาคเหรอ
บอไปซอยเพิ่นเก็บบัตร
โอ้ยก่อนจะไปเก็บบัตรมึงไปอาบน้ำก่อนได้บ่
ผู้จัดการเริ่มแล้วค่ะพี่น้อง
วันนี้เพิ่นสิเพิ่นเก็บเอาเมิดครับรอบนี้ให้ใช้แค่สถานที่โรงเรียน
อืม
ครับกับ
อืม
นี่แหละที่คุยกันคร่าวๆวันนั้นกับท่านผอ.เพิ่นว่าบรรยากาศมันดี
ครับผมครับผม แม่น
ครับพอแต่ว่า
แม่นค่ะ
พื้นที่มันก็โอ
ฝนบ่ตก
แม่นครับ
เคว่าแต่ ฝนบ่ตกค่ะ
กว้างกว้างพร้อม
แมนบ่ค่ะ
แนวตั้ง
ห้องน้ำ
ที่จอดรถก็
แนวนอนก็คือยังมันยาวทอกัน
เยอะเนาะ
แม่น
เพิ่นเว้าอยู่ว่ามื้อนั้นสิตีสังกะสีออกกว้างกว่าเก่าครับ
ห้องน้ำก็สะดวกสบาย
จ้า
อาจจะล้อมรอบ
หลังเวทีหม้องจอดรถศิลปินหม้องจอด
น่าจะใช้สนามทั้งหมดของ
ใช่
รถคนเบิ่ง
โรงเรียนเพราะว่าสนามใหญ่จริง
ใช่
ก็ดีค่ะพี่น้อง
เพราะพื้นที่ตรงนั้นประมาณ79ไร่
ป้า
ป๊าด
ค่ะ
ด
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่แต่เรายังแบบยังสร้างอะไรได้ไม่ครบจึงเสียค่ะ ยังขาดอีกหลายอย่างค่ะ
อืม เดี๋ยวก็ซอยกันไป
ก็ต้อง แมนค่ะซอยๆกันไป
เดี๋ยวบอสโจแล้วก็เฮ็ดให้ ไอ้นี่ดอกบ่ยาก
ค่ะ
<laughs> ครับ
นี่แหละค่ะ
แม่น
ใช่
บรรยากาศดีมาก
ลมนี่มา
บรรยากาศก็
ไหมครับ
เบิดแต่บ่มีฝนนี่แหม
ดี
แม่น
ลมนี่มาเบิด
มันตกรอบคางเบิดเด้อค่ะไฟดับความ
สารคามร้อยเอ็ด
ตกหมด
ขอนแก่นตกหมดเลยนะวันนั้นน่ะ FC ทักมาโอ๊ยไปไม่ได้หรอกฝนตก
ไม่ตกเฉพาะบ้านแพง
ใช่ไม่ตก
ไฟดับ
มื้อ
แม่น
ด้วย
แต่บ้านแพงปกติตกทุกวัน
นั้นจนได้เตรียมตัวเก็บชุดเก็บหยังพี่น้องย้านฝนตก
ใช่
แต่บันแพงบ่ตก
หาอันทุ่มหนึ่ง6 โมงแรงทุ่มหนึ่งนี่เอาแล้วฝน
เออตกสู้มือ
4 โมงตกซุมื้อ
บ่โตซื้อไฟดับพร้อม
แม่
อืม
วันงานไฟดับด้วย
แม่น
อย่าว่าบันแพงไฟดับเถอะฝนบ่ให้ตกลมมาซื้อไฟก็ดับแล้ว
ดับดีดี แม่ครับลมมาซื่อก็ไฟดับแล้วมันเพื่อ
เอาขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั
มาก
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณเจอกัน
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณค่ะ
วันที่ 28ครับผม
ครับ
ค่ะเจอกันวงใหญ่
ครับสวัสดีครับ
วง
ค่ะ
ครับ
ใหญ่ต่อค่ะพี่น้อง
เข้ากลุ่มปิดนะพี่น้อง149 บาท
มีโตเกียวอีกใช่ไหมโตเกียว
ครับ
โตเกียว
โตเกียว
มิวสิก
มิวสิกอีก
มาอีกใช่ไหมครับอ๋อบัดนี้คุณครูก็สิได้ม่วนแล้วมัน
มาอีกครับผม มวน
ขายบัตรจนหน้ามืด
คุณครูเต้นอาหารอย่างเดียวเลย
มีครูสิไปปูนอาหารอย่างเดียวเลย
<laughs> อ้าวขอบคุณครับผม
โตเกียวมาอีก
ครูขายบัตรอันจนหน้ามืดว่านั่น
แม่
ขายบัตรตี
<laughs>
2คนยังไม่หยุดเลย
ป้า
ตีสองคนยังเขา
คนมาเบิ่งป๋อมแปมพอ คนมาดูป๋อมแปม
แต่รีตนมึงเนาะ ปากมึงเลย
ตีสองหลักขึ้นล่ำพอดีเนาะ
แล้วเอ้าพอเต้ของกูจะฟ้องตำรวจ
โอ้ย
ไม่มีใครย้องเราก็ต้องย้องตัวเองเราเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง
มาเคปออกได้นี่หัว อ่ะพอกันครับขอบคุณครับผม
กระดาษ